หมานอยู่ครับ เช้านี่ โอ้ มันก็ส่ำฮูมันแหละเนาะ
ส่ำปลาไหลน่ะ
หนึ่งตัว นี่ครับ
5 หลักยังได้สามตัว ออกไป 5 หลักบ่ได้สักตัว
นี่ครับ
เย็นเลย
อุ้ย
อันนี้ก็ยังพอรู้
เข้าคู่หลัง เปีย อีกชุดเล็กอีก อันนี้เอียงนี่ อันนี้เอียง
อันนั้นก็นับได้ครับ อันนี้ก็แม่น
ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องเข้าป่าฝ่าดงออนทัวร์ครับผม มื้อนี้ใส่เบ็ด เหยื่อเขียดครับ
พี่จะถางนะ
ถางจะใส่ได้ปะ เอาครับผม หลังแรก ไป
มันเลิกบ่ลูกพี่ ไปขวางไปนี่
เลิกครับ เลิกเลยล่ะ
เนี่ย มีงูครับผม
เหยื่องามงามพี่น้อง เหยื่องามครับ บ่แม่นหวงเด้อ แต่ว่าบ่ให้เบิ่งครับ มันสิผิดกฎทำลายทารุณ
เนาะ
คือจมวะ
โอ้ย ก็ให้มันจม มันลงธรรมชาติมันนะ แต่เก่า ปลาเอาใส่แต่เก่ามันบ่พลาดเด้ บ่แม่นเหยื่อลอย ถ้าเหยื่อลอยนะ หอยแหวกกินเกลี้ยงพุ้นละ
แม่นบ่
เอาแบบธรรมชาติมันเลย มันเคยมามันก็มา
ว่าหยังข้าวอยู่นี่ไปไสวะ
ไปแล้ว
แฟนเป็นเติร์ดแล้ว ถ้าจะเก็บถิ่มนี่เนี่ยบ่แม่นเกี่ยวดอก
นี่ครับ เมื่อคืนก็มาไต่เขียดอยู่แถวนี้แหละ มาใส่เบ็ดมื้อนี้ เห็นแล้วพี่น้อง บุกเข้าไปแล้ว มื้อนี้หวังผลนะครับ มาลุ้นเบิ่ง บ่อชะโดคือเก่า เฮ็ดภาพเร็วกัน ใส่ไปเลย มาครับ ฮอด
ไผว่าได้ติ
เคิ่งทางแล้ว
หม่องใดงามใส่โลดแล้ว บ่สนน่ะ
เบิ่งหมายการใส่ครับ บรรยากาศรอบๆ มาพี่น้อง เอาแล้ว เอา สวย ยังว่าเหมือนเนาะ
จัง
อันนี้มื้อนี้เพิ่นสิใส่บั้งรัน มื้อนี้ทันได้ออกเบ็ดครับ มื้อนี้พรานคองเฮา นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง เวลา 4 โมงครึ่ง น่าจะได้ลุ้นอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
ไม่ได้ เดี๋ยว คักๆ ได้ลุ้นนั่น ได้คักๆ แล้ว เนี่ยเขียดหลายปานนี้ ขาวได้เอี่ยม
แต่ว่ามื้อนั้นผมมาใส่ ผมใส่แต่เช้านี่แหละ จนฮอดอีกเช้าหนึ่งเลย ได้เลย ได้คือกัน
โอ้ย มันก็กินกลางคืนมืดมันก็กิน
เนี่ย หัวมุมนี่มันกินดี
เอ๊ะ
เนี่ย กิน
นั่นละ ที่เจอบั้งใหญ่เขาเลยตามเขา
ร้อนดีหม่องนี่ ถ้ามาลุ้นนำกันครับ เดินหน้าไปต่อ เดี๋ยวประมาณจักหลังครับ
สอง สี่ หก แปด แปดหลังครับ
แปดหลัง เอ้า มาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งทางแล้วครับ
นี่ สวยๆ เลย มื้อนี้ นี่เหยื่อเขียดครับ มื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายช็อตอยู่เลยครับ มีใส่บั้งรัน แล้วก็ใส่ตุ้มปลาไหล ช่วงนี้ก็ใส่เบ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวจั่งไปหาเหยื่อมา รอติดตาม มา นี่ เก่าเฮานี่ เบิ่งดู นี่ มื้อนี้ก็ได้ปลาไหลมา พู้นน่ะ สวบแล้ว ใส่กับหกเนี่ย กระบุเข้าไปให้ได้
ปลาไหลมากินแล้ว ชะโดมาสาวต่อได้เครื่องเดียว
ต่อเลยครับ
นอนแนวนี้แล้ว ให้นอนดีก่อน ให้ส่องง่ายกว่า ไม่ ถ้าตาฝั่งมันแปนก็เดินเลาะตาฝั่งส่องก็เห็น
ยามสิลงไปเอานี่
บ่ยากดอกตายอ่ะ มันบ่พี่ ยากตอนมันบ่ตาย
ยากตอนมันได้เสียชีวิต
บ่วงที่เขาไปใส่บ่วงมันสิหลายคักนะ หนองมันมี หนองมันมี
หม่องไหน โอ้ พู้นน่ะ
แป้นนะ น้ำมันแห้ง
ถุงหยังวะ
มีเงี้ยบ่
มีนะ มีเป็นปูน
ผ่าน
ปีเลยบุนี่
ไปแบกมาติล่ะ
อยู่พี่ใส่แล้วเขาขี่รถไปเอาหมากหอย
อะไร
หานวด ฮะ เดี๋ยวเขาไปเอาหมากหอยมานวดเหี่ยดีๆ ให้กะปูมันเหม็นๆ เอามันติดมืออ้อๆ รถใส่บั้ง ต้องเปลี่ยนสูตร สูตรไทยเดิมนี่สูตรนี้ค่อยใส่บ่เคยพลาดได้อยู่บ้าน
ตายตัวเลยมั้ย บ่มีผิด น้อยเดียวก็บ่ได้
บ่มีผิดพลาดได้เจ้าใส่ บั้งไหนก็ว่าล้น ปลาเอี่ยนหลายๆ ตอนหลังๆคนใส่หลายก็ยังพอได้กินอยู่
จนได้ค่าบ้าง
มื้อละโล 2 โล ผ้าบั้งแล้วแต่เก่า บั้งเก้าหลัง ไม้ไผ่เนาะ
ขี้ดินไปอัด
บ่มีอัดแล้วเอี่ยนแล้ว
<laughs>
บั้ง 1 โลกว่าพุ่นเนาะอีกบางที
เอาบัดนี้ หลังสุดท้ายแล้วก็ถ้าเบิ่งตอนใส่ตุ้มนะครับพี่น้อง สมแล้วครับบัดนี้ เหยื่อบางด้านอยู่ใต้เบาะรถ นี่ ไฟหมื่นครับ ครับ นี่ โอเคครับ
มาอย่างนี้วัน ไว้บนพุ่นละ
ไม่ พี่น้องเบิ่งเลย เดี๋ยวผสมเสร็จก็จะไปใส่นำกันครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องบุกป่าฝ่าดงครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตีเหยื่อปลอมครับ นี่ เหยื่อปลั๊กดำน้ำ ผมเองนะครับ สถานที่ตอนนี้เราอยู่กันที่หมายชะโดนะครับ เราจะรอชะโดจิบนะครับ แล้วเราก็จะตีใส่ที่มันจิบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกินไหม
เอา
ทุกคนครับ เมื่อกี้มีชะโดจิบตรงนั้นนะครับ มันจิบไกลมากครับ ผมน่าจะตีไม่ถึง แล้วรอกผมก็ราคาไม่ได้แพงครับ ประมาณ 500-600 นะ ฝากทุกคนติดตามนะครับ เผื่อจะไปสปอนเซอร์ซื้อเหยื่อใหม่ ซื้ออะไรเนี่ย ปลาขึ้นครับ ซื้อเหยื่อซื้อรอก
บรรยากาศสวยมากครับผม
บรรยากาศธรรมชาตินะครับ เรารอมันจิบนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เจอแล้วครับ
นะ แสนยานุภาพก็ดี ฝั่งพุ้นก็กำลังเฮ็ดเหยื่อใส่บั้งรันครับผม ก็มาเบิ่งน้องตีเหยื่อปลอมถ่าครับ ชมบรรยากาศครับผม รอบๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับผม มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็สิมีหลายกิจกรรมอยู่เด้อครับผม ใส่เบ็ดแหน่ใส่บั้งรันตีเหยื่อปลอมครับผม
แล้วเราก็จะมีไปแผนไปไหนต่อครับ
ไต่
เขียดครับผม
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็นก็หมายนี้นะครับ หมายนี้แบบทำได้หมดทุกอย่างเลยครับ นี่คือรอยที่ปลาชะโดมันกัดเขียดครับ เขียดดู
เบ็ดพี่วุฒินั่นน่ะ
ชะโดกัดขาขาดเลยพี่ดูดิ
ใช่
ขาลุ่ยเลยเนี่ย
กำลังใส่เหยื่อครับ เอาบ่ปิดฝาไว้อีก อุ้ย มันตายแล้ว
ตายบ่ตายกัน แต่มีแนวเฮ็ดอยู่ดิ เขียด เขียด ที่เด็ด
อย่าไปตีมัน โอ้ย มันเจ็บ
หลังนั้นได้ใส่แล้ว
ใส่แล้ว ใส่ไปแล้วบ่
ดึงสร้อยนะ
ไป แบ่งกันผู้ละห้าหลัง ไป จาน
วิธีใส่ก็รื้อขึ้นมาเห็นเลยครับ อันนี้มีห้าหลังเนาะ สูตรไผสูตรมัน หางมันดิ จุ่ม ใส่บั้งรันนำครับผมมื้อนี้ เอามารวมๆ กันเลยครับ ในคลิปเดียว ให้พี่น้องได้เบิ่งจุใจ
รวมแล้วมีเสน่ห์
เชือกนี่เอามาเฮ็ดหยัง
มาเห็นมามัดอันนี้ไว้
พี่วุฒิ พี่วุฒิ พี่วุฒิ
มัดไม้
เอาที่เชือก
คันปลาไหลมันเข้ามันก็สิมาโผล่หม่องนี้ แม่นบ่ เอาครับผม รอติดตามครับ ครับผม มายามเบ็ดที่ใส่หว่างแลงครับพี่น้อง มีบ่ โอ้ย ใส่คู่กันเลยตัวนี้
เขาตัดขาด
บ่
แม่น เราใส่อยู่นี่หลัง
เฮ้ย ไปหลังสองเลยครับพี่น้อง
บั้งอยู่นี่ เขาไม่ใส่ตัวนี้มาถางนะ
โอ้ ของเฮาไหม
บ่เห็นขวดอีกแล้ว
มาครับ มายามมึง อยู่คือเก่า เอาอีโง่ เอาแล้วเก็บแล้วบ่
เก็บแล้ว
ได้บ่
เอาเก็บไปแล้ว
ไป
โอ้
ยามต่อพี่น้อง
ไม่เห็นแล้ว ยัง มาถางกันแนวนี้มันก็บ่เห็นกันแล้ว โอ้ย
นี่ นี่
เอามีดมาถางบ่
นี่เลย
ทุเรศโพดแล้วก็เบิ่งเบ็ดเห็นไหม
ร้อนบ่ คือเก่า โอเค ไปครับ ต่อพี่น้อง นะครับผม ต่อเลยครับ หลัง บ่ลาก บ่เลิก บ่ลากเลยบ่ มิด
ปลายังบ่ทันกิน
ครับผม มื้อนี้ก็ทันได้กินอยู่ครับ หลังสุดท้าย โอเคก็ถ้าเบิ่งยามรอบเช้าเด้อครับ แล้วก็มายามเบ็ด แล้วก็ยามหยังก็บั้งรันบ่ บั้งรัน แล้วก็อัน แม่นมันทันได้เข้าอยู่ครับผม โอเคครับผม หมานอยู่ครับ เช้านี่ โอ้ มันก็ส่ำฮูมันแหละเนาะ
ส่ำปลาไหลน่ะ
หนึ่งตัว นี่ครับ
ห้าหลังยังได้สามตัว ออกไปห้าหลังบ่ได้สักตัว
นี่ครับ
เย็นเลย
อุ้ย
อันนี้ก็ยังพอรู้
เข้าคู่หลัง เปีย อีกสุเล็กอีก อันนี้เอียงนี่ อันนี้เอียง
อันนั้นก็นับได้ครับ อันนี้ก็แม่น
<laughs> โอ้ย เพีย ใส่บิ๊กเลยครับ ติดเบ็ด เมื่อเช้านี่ไปบ่ทันครับผม <laughs> เนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับ
นั่นมันยังเข้าครับ ต้องพูดห้าหลังผมก็เข้า
มัน ของพรานก้อนก็ โอ้ ใหญ่คือกันครับผม
ใส่หลังเดียวถือ หลังเดียว
เนี่ยหลังเดียว อู้ หมานอยู่นี่หว่า โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแปลงผักก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม เบิ่งแปลงผักผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกแล้วอันหนึ่งครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม